เอาล่ะสวัสดีท่านผู้ชมท่านกันด้วยนะครับ ก็ซึ่งตอนนี้เรากลับมาอีกแล้ว ซึ่งตอนนี้ก็อยู่ใน part ที่ 6 กันแล้วนะครับ ก็ part นี้ก็จะไปฟาร์มของกันสักหน่อยนะ เราจะกลับไปฟาร์มของที่หมู่บ้านนั้น เพื่อจะไปตามหาพวกไอ้สมุดเรียนรู้นะฮะ นั่นแหละ แล้วก็พอดี ไปอ่านคอมเมนต์มานะเขาบอกว่าสามารถเอากล่องอะ ขึ้นบนรถไอ้นี้ได้นะฮะ โอเคงั้นต้องลองฮะ เอากล่องไปฟาร์ม เอ้ยแต่ได้ก็ดีนะฮะเหมือนไอ้ มีสวายวัวนะฮะ <laughs> โอเคเดี๋ยวลองดูก่อน ทำมาสักหนึ่งอันเฮ้ยจะวางบนรถเฮ้ย แต่เฮ้ยมันวางแบบนี้ได้นะ วางบนรถอะ แต่มัน ขับไม่ได้โอเคงั้น เราต้องลองทำดูก่อน ใช้ไม้แพลง8 2 3 4 3โอเค จัดไป โอเคเฮ้ยนี่ไงได้ ใส่ได้นะฮะ จะได้สองกล่องเหรอ ถ้าวางอะ เราเขียนนะ เฮ้ยเอา เดี๋ยวแป๊บนึง ทำไมเขียนผิดทาง เดี๋ยว ทำไม เดี๋ยวแป๊บนึงฮะ อ๋อมันเขียนอ๋อต้องใส่กล่องมันเขียนแบบนี้เหรอ แล้วถ้า เราออกได้ไหมเนี่ย เฮ้ยโอเคออกได้ฮะ ฮ่าอุ้ย perfect เลย แบบนี้มันต้องลองอีก อ้าวไม่ครบอีก เดี๋ยว ซอมบี้อยู่ไหน อุ้ยมันมาใจเย็นพวกใจเย็นบ้านอุ้ยโอ้โหตกใจ อันแน่เอาอีกแล้วนะเอาอีกแล้วนะ โอ้โหตกใจหมดเมื่อกี้โอ้ยแถบนี้เริ่มพังไปเลยแล้วฮะ เดี๋ยวค่อยมาซ่อมทีหลังนะคือตอนนี้ขี้เกียจได้แบนเนตมาอีกโอเค มาได้แบบเวลานี้อีก โอเคโอ้โหได้กล่องไปฟาร์มฮะ คราวนี้เราก็เขียนไปแบบมีสไวโวรีนี่แต่ คือจะบอกว่าจำไม่ได้นะว่าฟาร์มบ้านหลังไหนไปบ้าง โอเคต้องไล่ใหม่แล้วงั้นมาเริ่มจากหลังนี้เลยหลังแรก ก็หลักรถชิปเลยฟาร์มโอ้โหเลี้ยว ซอมบี้แบบเดินเต็มเลย โอเคใครกลัวเอาดิ มันไม่กล้าเข้าบ้านมาหรอกนะฮะ หาฟาร์มของหาพวกสมุดกัน เมล็ดไม่เอานะฮะ เฮ้ยเสียงอะไรฮะ เสียงอะไร เสียงในบ้านน่าเป็นสัตว์นะฮะ พิซซ่าเหรอพิซซ่าแมว เมล็ดทำไมนุ่มมันเอาไม่ได้วะเนี่ย หัวหอมเก็บมาฮะ นี่กระดูกไว้ทำหอก โอเคฮะนี่เราจะได้หอกแบบ แข็งขึ้นแล้วนะฮะนอกจากหอกเหล็กคือหอกเหล็กยังไม่ทำนะฮะ แบนเนตเก็บมา กระดูกอีกแล้วนี่จะได้ของนี้แล้ว แล้วก็แผง เฮ้ยนี่ไง ไอ้สมุดที่ตามหานะคือสมุดพวกนี้แหละ สมุดอะไรวะเนี่ยลุงแท็บ อะไรอะ เมื่อกี้เป็นของอะไรมา เฮ้ยนี่ไงเป็นไอ้ตัวนี้ไอ้โต๊ะรูมคือโต๊ะทำหนังโต๊ะทำพวกหนังอะไรประมาณนี้นะฮะเดี๋ยวมันมีชุดอยู่ไม่ใช่เหรอเนี่ยเราจะได้ทำผ้านะฮะ คาผ้ามาทำพวกเสื้ออะไรอย่างเงี้ย ว้า โอเคฮะได้สมุดตัวนี้มาแล้ว จากการตามหาตั้งนานก็ได้เดี๋ยว ดินเหนียวโอเคเก็บไปด้วยนะฮะคือดินเหนียวไม่ทำหลังคาว่าจะทำหลังคาบ้านอยู่นะแต่ มันต้องได้ไปขุดแน่นอนนะได้ขุดในถ้ำนะเพราะดินเหนียวผมไปเจอในถ้ำแหละแต่ไม่ได้เอามา <laughs> ตอนนั้นไปตามหากันเลยไงโอเคได้สมุดมาหนึ่งเล่ม ไปครับทางนี้ โอ้ยแล้วแบบ รู้สึกมันจะมืดแล้วด้วยนะฮะซอมบี้เดิน เกินเมืองเลย โอเคนะอย่ารอบหลังก็พอ โอเคหลังนี้แล้วก็ ไปหลังนู้นก่อน รู้สึกว่าหลังนี้ยังไม่ได้ค้นนะถ้าจำไม่ผิดเพราะว่าโดนซอมบี้ตบก่อนแล้วก็เลยกลับบ้านก่อน น่าจะนะฮะ <laughs> ถ้าหลังไหนค้นแล้วดูง่ายๆนะฮะคือเราจะเปิดประตูทิ้งไว้หรือไม่งั้นเข้าไปในบ้านแล้วของก็จะไม่มี นะฮะแล้วก็อย่าลืมดูชั้นหนังสือด้วยเมื่อกี้เพิ่งได้ สมุดเรียนรู้ไป นะฮะเดี๋ยวก็ชัวร์ฮะหลังนี้ มาแล้ว <laughs> เหลือแต่เมล็ดที่เราไม่เก็บไหน มาแล้วเดี๋ยวดูชั้นหนังสือด้วยเลยเผื่อมันมีไอ้ ที่เรียนรู้ไปอีก เผื่อพลาดนะฮะ ส่วนมากเป็นคนที่แบบชอบพลาดอะไรแบบนี้ง่ายมาก <laughs> ใช่ด้วยอะแถวนี้ฟาร์มหมดแล้วไอ้หลังเนี้ย คือหมู่บ้านมันมีเยอะนะฮะเราจะไปฟาร์มทุกๆหมู่บ้านแต่ เราต้องมีของก่อน โอเคฮะหลังนี้ฟาร์มแล้วแล้วก็หลังข้างหน้านี่ตรงนี้น่าจะไม่ได้ฟาร์มนะ โอเคนี่หลังนี้ฮะ โอ้ยแล้วซอมบี้นี่ยุ่ยเยอะเลยฮะ <laughs> ดูดิโอ้ยเดินเป็นแบบเหมือนบ้านตัวเองนะฮะ โอเคอันนั้นก็ช่างเขาเหอะ เรามาสนใจเก็บของเราก็พอไอ้นี้ อะไรไม่รู้ฮะเก็บไปก่อน คือบอกเลยฮะ อะไรก็ได้อะตอนนี้เอาหมดอะ ไหนที่เราไม่รู้นะฮะแล้วแบบมันคราฟไม่ได้หรือคราฟยากนะฮะเราก็จะเก็บให้หมดเลย เก็บไปด้วยเฮ้ยเดี๋ยวไอ้นี้มันเน่าเป็นไหม เน่าไม่เป็นนะฮะแต่คราฟไปจากเวิร์กช็อปมันคืออะไรอะ potato เป็นน่าจะเป็นน้ำซุป นะฮะซุป potato เดี๋ยวซอมบี้ข้างนอก อันแน่ไม่เห็นละสิไม่เห็นหรอกนะฮะข้าอยู่ในบ้านหรือไม่งั้นมันอาจจะแบบ เข้ามาในบ้าน ปิดไว้ก่อนเลย <laughs> ปลอดภัยไว้ก่อนนะถ้ามันรอบหลังนี่คือแบบอ๋อไม่แฟร์เลย ไม่มีหนังสือเรียนรู้ให้เลยหรือหนังสือเรียนรู้มันอาจ ได้แต่ละหมู่บ้านหรอนะฮะ คืออันนี้ผมเพิ่งได้หนึ่งเล่มแล้ว คือเราต้องไปหาอีก ที่หนึ่งนะครับมันจะได้เรื่อยๆน่าจะเป็นแบบนั้นนะเพราะอันนี้มันจะหาจนหมดแล้วยังไม่เจออะไรเลย เฮ้ย potato เอาไปปลูกอะ ขยะไม่เอานะฮะ โอ้โหไม่อยากคิดนะฮะ ได้เยอะเลยแล้วคือตอนนี้รู้สึกว่าเลือดฟื้นขึ้นมาแล้วนะรู้สึกว่าผมจะไปนอนแล้วมันฟื้นขึ้น คือตอนนั้นเหลืออยู่69 โดนซอมบี้ทิ่มอ่ะ อุ้ยเดี๋ยวเฮ้ยทำไมมีซอมบี้ตัวใหญ่ด้วยอ่ะ ชิบหายแล้วฮะ ถ้ามาเห็นผมคือต้อง วิ่งเข้าบ้านอ่ะ หลังนี้เคลียร์แล้วก็หลังข้างหน้าตรงนู้นละหลังนู้นเหรอ ก็มาดิฮะแต่จะมาฆ่ากันก็มาเลย ไม่กลัวหรอก มันมาเราก็เข้าบ้านนะฮะ โอเคหลังนี้นะฮะน่าจะยังไม่ได้เข้า <laughs> คือต้องดูแมปอ่ะนะฮะ โอเคแล้วก็ปิดไว้ด้วย ฮ่าฮ่า เผื่อมันมาแล้วแบบ เฮ้ยหลังนี้เคลียร์แล้วนี่ ชัวร์เลยฮะเหลือแต่เมล็ดผักคือผมไม่เก็บเมล็ดผักนะที่บ้านมีเยอะแล้ว เราไม่ชอบกินผักนะเราเลยไม่เก็บไปทำไมฮะไม่กิน <laughs> โอเคเคลียร์แบบจริงๆจังๆเดี๋ยวมาดูไอ้ ชั้นวางก่อน ไม่มีโอเค เคลียร์แล้วเฮ้ยเดี๋ยวมันมีซอมบี้ตัวใหญ่ด้วยอ่ะ อย่าบอกนะว่ามันเป็นบอส อ๋อถ้าบอสตอนนี้คือไม่ไหวอ่ะ ถ้าสู้ที่นี่ไม่ได้ก็ต้องไปสู้ที่บ้านนะโอเค ไปทางนั้นเฮ้ยเป็นอะไร กระหายน้ำเหรอ แต่เพิ่งกระหายตอนนี้สิ โอเคนะฮะหลังนี้น่าจะยังไม่เคลียร์ นี่ก็มี6หลังก็ไล่เคลียร์ไปเรื่อยเลยฮะเราจะเคลียร์ให้หมดเราจะไม่กลับบ้านนะฮะโดยตัวเคลียร์ ซอมบี้ไม่กลัวหรอกเรามีบ้านอยู่นะฮะเป็นบ้านเขานั่นเอง โอเครู้สึกว่าจะหิวน้ำจริงด้วย ฟาร์มมาเยอะคอแห้งฮะ เฮ้ย โอ้นวดน้ำหมด โอเคเต็ม ไปฮะฟาร์มต่อ หลังนี้อย่าบอกนะฟาร์มอีกแล้ว <laughs> ไม่มีของอะไรเหลือเลย โอ้ เรามาฟาร์มตอนไหนฮะเนี่ย ยักษ์ก็จำไม่ได้เลย เฮ้ยเดี๋ยว เฮ้ยซอมบี้มันจะเยอะไปไหนวะเนี่ย แป๊บนึงวันที่7หรือมันเป็น <laughs> เดี๋ยวแป๊บนึง หรือมันจะเป็นวัน ซอมบี้ออก ดูดิ แล้วมันคือเต็มพื้นที่เลย ว่าจะมาฟาร์ม โอ้ยเดี๋ยวดิไอตัวนี้ทำไมตัวใหญ่กว่าเพื่อนวะเนี่ย ไม่แปลฮะดีนั้นที่ผมเอาคาตานะมาด้วย ก็มาดีครับมาเด้เห็นไป โอ้ยกลัวโดนมันตกโอ้ยโอ้ยตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้ เฮ้ยมันไม่มี อันแน่ไม่ได้กินหรอก เฮ้ยมันไปเรียกเพื่อนเว้ยฉลาดนะฉลาดเอ้แต่มันไม่ส่งเสียงว่ะ เฮ้ยแล้วมันคือมันฉลาดว่ะ ถ้าเราเข้าบ้านปิดประตูแล้วคือมันไม่มา อู้ยเลี้ยวโอ้โห เยอะแยะเลย มาฟาร์มของเวลาอะไรเวลาแบบนี้วะเนี่ย หน้ามีไม่มีไม่รู้ออกไปแล้ว โอ้ยแป๊บหนึ่งปรีเข้าบ้านกรอน พับ ไปละจ้า ตามมาดิอันแน่ นี่เอาดิ นี่กี่ตัว อีกตัวตายไปหนึ่ง ตายไปหนึ่งอ้าวเฮ้ยพี่ใหญ่มาพี่ใหญ่มา เอาดิพี่ใหญ่กับพี่ใหญ่เอาดินี่เรามีทริค กาฟันไม่โดนเว้ย นี่ไม่ต้องฆ่าที่บ้านหรอกฆ่าที่นี่แหละนะฮะเอาดิไอตัวใหญ่จะเอาเหรอ โอ้ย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  อันแน่ อุ้ยมีท่ามีท่าใช้ท่าเหรอ นี่ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมีท่าเว้ย โอ้ซอมบี้เดี๋ยวนี้มัน เล่นเว้ยมันเล่นโอ้โหดูดิ จะตายยากอะไรขนาดนั้น ใช้ท่าใช้ท่า ถ้าตัวนี้ตายซอมบี้พวกนั้นก็แบบน่าจะไปนะฮะ โอ้โหพวกแก เอาละเอา เคลียร์สักที โอเคเก็บตัวนี้ก่อนเลย หนึ่งตัวโอ้ได้ตะปู เฮ้ยได้สกรูได้น็อตด้วยเหรอ บอสใหญ่ได้อะไรฮะ อิเล็กทรอนิกส์3 อันโอเค ก็พอได้นะฮะ ในตัวโอ้ในตัวเกือบเต็มไม่เป็นไรอะในกล่องเรามีเก็บไป เก็บไปเลยฮะเก็บไปเลยโอเคเอ้ยได้ตะปูเยอะพอสมควรเดี๋ยวเมคิดเก็บไว้ก่อน9 กล่องอะ บอกเลยตอนนี้ใครก็มาดิครับ ไปฮะฟาร์มต่อ <laughs> หรือจะเป็นทุกๆ7 วันแล้วมันจะออกมา อันนี้ก็ไม่รู้ฮะแต่อันนี้วันที่7อะนะฮะ แล้วมันโคตรจะเยอะเลยจะมีตัวใหญ่ที่แบบเอาไม่ลงด้วยนะฮะในที2ที ฟันเป็น10อะนะฮะ เราต้องมีทริคแบบนี้นะฮะถึงจะอยู่รอดไม่งั้นไม่ไหว <laughs> ไอ้บ้านหลังนี้มาเคลียร์อ๋อ ชั้นบนใช่ปะ บนมีอะไรไอ้นี้ไม่เอา ไม่เอาหัวหอมมาฮะ อันนี้น่าจะยังไม่มานะฮะ โอ้เจ๊ ถ้าไม่มีเสียงไม่ต้องกลัวนะถ้าแบบมีเสียงเราแล้วเราค่อยกลัว <laughs> ฟาร์มถูกหลังไหมเนี่ยหลังนี้แล้วก็ไปหลังนู้นใช่ปะ โอเคฮะ ไปเปิด ช็อตมาอีกเราต้องใช้ท็อตหลังนี้หลังนี้ไม่มาฮะยังไม่มายังไม่มา โอเคฮะมีสิทธิ์ลุ้นว่าจะได้ของดี อันแน่ได้มาอีกแล้วนะฮะได้อะไรอ่ะ รับพิสเดี๋ยวไปดูฮะต้องไปดู ตัวไหนได้เป็นตัวครับ ไม่ใช่ตัวนี้ เฮ้ยหรือมันต้องเก็บก่อนมันก็เป็นชื่อนี่ โอเคช่างมันฮะ <laughs> ไม่รู้ว่าได้อะไรมา อันนี้พวกแถวนี้ไม่ใช่ไอ้นี้ตัวนี้ได้เร็วอ๋อได้ตัวนี้ฮะนี่ไอ้ตัวตะเกียงไอ้เหมือนเป็นโคมไฟอ่ะ ได้มาก็คาไปได้อย่างน้อยก็รู้นะฮะว่าได้อะไร <laughs> เก็บไปฮะโอเค ได้แล้วอีกหนึ่งเล่ม มันไม่ใช่หมู่บ้านแล้วนี่เราคือแบบเราต้องค้นไปเรื่อยๆนะฮะ เราจะประมาทไม่ได้นะอันไหนมีชั้นหนังสือนี้ต้องไปดู มันจะเป็นเล่มขาวๆอยู่อ่ะ เป็นหลังนู้นนะหลังใกล้ๆนู่น ว้ามันได้ยินเสียงมันเห็นแล้วมันเห็น มันเห็นมันเห็นเฮ้ยประตูประตูเฮ้ยประตู ประตูประตู โอ้ยตกใจเชิดเดี๋ยวแป๊บนึง แป๊บนึงพี่โอ้โห ปิดประตูไม่ทัน โอ้มาหาประตูอยู่เมื่อกี้ปิดก่อน ตามมายันนี่เลยนะพี่โอ้ เดี๋ยวไปเน็ตรักษาด้วยนะฮะ ว้า ได้เหลือเท่าไหร่ฮะ โอ้6 7แล้วตอนนี้น้ำก็จะหมดตัวแล้ว โอเครีบฟาร์มรีบกลับแล้วหลังสุดท้ายแล้วฮะ ฟาร์มแล้วก็กลับทำไมมันไม่มีแร่เหล็กมาอะไรไอ้แร่ตัวนี้ไม่เอานะฮะ เช็คตามจนถึงบ้านเลยนี่อะไร ไม่มีฮะสมุด ไม่มี โอเคภารกิจลุล่วงไปด้วยดีงั้นผมก็กลับบ้านเลยแล้วกันเพราะฟาร์มหมดทุกหลังแล้วมันมี12หลังนะฮะเคลียร์ งั้นเรากลับบ้านกันดีกว่านะฮะอยู่นานไม่ไหว เดี๋ยวทางกลับบ้านอยู่ไหน ทางกลับบ้านอยู่ข้างหลัง โอเคมานี่ โกยทโยมไปแล้ว เอาละเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเราได้ของอะไรมาบ้างแล้วเยอะไหมนะฮะคือได้มาเต็มกล่องเดียวเอง โอเคอย่างน้อยก็ได้สมุดพวกนู่นนี่นั่นมานะฮะ เก็บได้บางเนี่ย โอเคเดี๋ยวไปเก็บใส่กล่องกันเลยนะฮะ เดี๋ยวก็จะทำไอ้โต๊ะไอ้นั่นไม่รู้จะทำได้ไหมนะฮะ เอ้ยฟาร์มจะร้องในตอนนี้เนี่ย อ๋อเดี๋ยวเรามาดูไอ้โต๊ะนั่นกันนะฮะตัวทำผ้านี่ฮะ มันไม่รู้ว่าใช้พวกทรัพยากรเยอะไหมนะฮะแต่เราจะไม่วางใกล้ไอ้เตานี้นะเพราะมันจะไฟไหม้เกมวางข้างๆไอ้โต๊ะ กราฟดีกว่า โอเคเรียบร้อยฮะเรามาดูวัตถุดิบกันว่ามันใช้อะไรบ้าง iron 2เลยเหรอเฮ้ยแต่ของหาไม่ยากนะยากคือ iron นี่แหละประเด็นนะ <laughs> แล้วคือไม่มีโอ้โหไม่มีสักอัน ต้องไปขุดใช่ไหมเนี่ย อ๋อต้อง2ก้อนเด้อฮะ เราไปขุดในถ้ำด้วย โอเคไม่ยากเกินรอ เอางั้นใส่ของที่มีเรามีก่อนดีกว่า อยู่ครับ ตะปูแหละที่รู้ๆยัดไปฮะ แล้วก็ไม้ ไม่มีไม้แพงนี่ว่า มีแต่ซุง2อัน แล้วก็ไฟเบอร์แพน ไอตัวเนี้ยเนี่ยตัวที่เอาไปทำ นี่โอเค จัดไปฮะโอ้โห20ชิ้นโคตรเยอะ ไอ้นี่แล้วก็ซุง2อันโอเค จะไปแบกเข้ามาเลยแล้วกัน อ๋ออยู่ไหน2อันสูง ขอบ2อันนะเราไม่เอาไปเยอะ2อันก็พอ วิ่งขึ้นได้ครับวิ่งขึ้นได้เราต้องมีเทคนิค ปับโอเคฮะเหลืออยู่อันเดียวก็คือเหล็กแล้วประเด็นคือ เหล็กต้องไปเอาในถ้ำอีก โอเคครับตอนนี้ก็ได้แร่มาเป็นที่เรียบร้อยก็ทำการ เผาไปสิฮะโอเคน่าจะพอนะ อันนี้เกียร์เนี่ยร้อย เฮ้ยเดี๋ยวเรามีเชื้อเพลิงอยู่นี่นี่เจอเพลิงหลบเพียบเลย2ก้อนนี่เผาไม่น่าจะนานนะโอเค เอาล่ะจากการไปหาแร่บนดานคือแบบไปหาตั้งแต่ยังไม่มืดตอนนี้ดูดิ <laughs> มืดอ่ะอันนี้แค่แร่2ก้อน คือมันไม่มีวิธีหาแร่แบบง่ายๆเลยฮะหรือแบบไม่ต้องไปขุดอ่ะคือบางทีผมไปขุดอ่ะแล้วไปเจอแมงป่องแล้วมันฆ่าไม่ได้ด้วยไงฮะแล้วแบบโดนต่อยดูดิเลือดละ39เลย <laughs> โอ้โห โอเคครับแล้วก็ไอ้แร่ตัวนี้ผมจะไม่ได้ทำในคลิปนี้หรอกนะครับไว้เราก็ต่อในคลิปหน้าดีกว่านะครับก็สำหรับคลิปนี้ผมคงต้องขอลาเพียงเท่านี้ดีกว่านะครับถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ฝากกดติดตามและอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ช่องเรานะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ